ข้า ข้าเป็นใคร แล้วข้าเป็นตัวสีเหลืองอย่างนี้ เอ่อพอกดออกมาโอ้โหตัวกูใหญ่เหลือเกิน <laughs> โอ้ อ่าก็ขอสวัสดีสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมคิ Star K.mer นะฮะวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Xshot นะฮะอ่าต่อไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยฮะก็คิดถึงคิดถึงคิดถึงโคตรจะคิดถึงเลยนะฮะคิดทีไรก็ไม่ถึงสักทีแม่งไกลโอเคนะฮะวันนี้ผมก็อยู่กับเกม จะให้พูดอีกกี่ทางเนี่ยว่าอยู่เกมอะไร <laughs> โอเคเราจะมาเล่นด่านวิหารฟาโรห์มันไม่ใช่วิหารฟาโรห์มันคือด่านมัมมี่โอเคมันเป็นด่านเอ่อมุมมืดแคลิฟอร์เนียนะฮะมันอยู่ตรงโน้นมันอยู่กลางนะฮะตอนนี้เราก็ต้องทำการ สังหารเหยื่อ ตัวนี้นะฮะโอเค <laughs> มัมมี่ชนะโอเคนะฮะวันนี้เราก็จะมา ฆ่ามัมมี่โดยการใช้บอมซีรูนะฮะก็ก็นะมียี่สิบหกนัด ไม่รู้จะฆ่าได้กี่ตัวเอ้ยกระตุกไม่รู้น่าจะฆ่าได้กี่ตัวแต่ผมขอบอกเลยว่ารอบนี้ผมมาเต็ม อ่ะฆ่าตัวตาย เกมมันบั๊กเข้าใจไหมมึงฆ่าตัวตายเป็นเพื่ออะไร โอ้ โอเคนะฮะรอบนี้เราจะเอาจริงนะฮะ การเล่น ปืนสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นปืนสมัยโบราณเลยนะฮะตอนนี้แต่ยุคนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วฮะปืนนี้เป็นปืนเจ็ดดาวนะก็เป็นปืนมีระดับอยู่แต่ฮะมีมีแต่ไม่ค่อยมีคนเล่น โอเคแล้วแล้วก็ยิงนะฮะ อ่าโดนซะงั้น อืมแต่ก็ต้องล่ามอมมี่นะฮะมอมมี่มีแค่ตัวเดียว มันจะทำอะไรเราได้ โธ่แต่ถ้ามีสองตัวเนี่ยกู <laughs> กำลังจะพูดเลยว่ามีสองตัวอ้าวหลุดอ้าว กระตุก ถ้าเกิดมามีสองตัวเราจะรีบขึ้นไปอันนี้นะฮะขึ้นไปบนรถ ไปตั้งหลักนะฮะจระเข้ขึ้นบกนะฮะ อ้าวจริงๆเกมจอดเนี่ยมอมมี่นี่เหมือนเหมือนจระเข้ขึ้นบกเลย แบบตกลงไปข้างล่างนี่มอมมี่ก็จะไล่งับใช่ไหมล่ะฮะ มันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยกับของเล่นเด็กไทย ช่วยเพื่อนกันแป๊บนึงนะฮะ เคลียร์มันตกฮะเคลียร์มันตกเพื่อกระตุก โอ้มันเริ่มเยอะแล้วฮะตอนนี้โอ้ ตอนนี้เราก็กระตุกโอ้มึงจะรอดไหมล่ะเนี่ย มีกี่ตัววะเนี่ย เคลียร์มันออกไปนะเคลียร์ออกไป เคลียร์มันออกไปนะเคลียร์มันออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไปหนึ่งตัวออกไปสองตัวลงไปสามตัวลงไปสี่ตัวลงไปห้าตัวลงไปหกตัวลงไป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 เจ็ดตัวมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยมาเลยโอ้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 ยมันมาแล้ว เอ้ยเจ้าไม่ทัน <laughs> รอบนี้กูเอาจริงรอบนี้กูเอาเล่น รอบนี้แหละเอาจริง รอบนี้ไม่เคยปานีใครเอาเยี่ยมมอมมี่ว่าว อยู่นี่เองอย่าออกนะมอมมี่จ๋าให้กูได้เล่นแบบฟรีๆเถอะได้ไหม อ่าแจกโปรโมชั่นฟรีร้อยห้าสิบให้คุ้ม เออกระตุกเจ็ดวันร้อยห้าสิบให้คุ้ม อะไรอะไร ทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรอย่าทำมาหน้ากวนตีนแบบนี้อย่าเจอพี่ เออเอออะไรอะไรช่วงนี้หัดฝึกแดบอิสนาวโอ้โหคิวเออสองตัวแล้วฮะคราวนี้ โอเคเริ่มเริ่มแล้วฮะตอนนี้เริ่มโอ้โหยิงกวนตีนนะยิงกวนตีน ขึ้นขึ้นครับขึ้นฮะขึ้น จระเข้เริ่มแล้วฮะจระเข้เริ่มออกอาละวาดแล้วฮะตอนนี้มันมาเลยระวังระวังหน่อยเพื่อน ยืนคุ้มกันข้างหน้าไว้หน่อย คะแนนแจกฟรีฮะแป๊บเดียวสามสิบหก <laughs> อ้าวเพื่อนเพื่อนอ้าวกระสุนหมด ทำไงดีได้เป่าผมนี่ครับรออะไร เอ้ยจ้ะกูคนแรกเลยก็ไม่น่าลบ ก็ไม่น่ารับกระสุนมันเลย อ่าเป็นมอมมี่ใช่ไหมกูก็ตบดีรออะไร <laughs> รับมือภัยพิบัติมอมมี่ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอะไรมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเฮ้อ มาแล้วเหรอแม่งไม่ดูข้างหน้าเลยดูแต่ด้านหลังนี่เดี๋ยวก็โดนมอมมี่สอยหลังพอดีหรอก โอ้ อะไรวะ ไอเราก็ไม่อยากล่ามอมมี่หรอกนะ มันมีตัวดักอยู่ ลงไปไม่มีเสียงแง่แกอย่างเดียว มอมมี่มีสองตัวแล้วฮะตอนนี้เราก็ต้องจำกัดไว้ก่อนว่าว่ามอมมี่มีตัวเดียวตอนนี้นั่นก็คือเราต้องระแวงให้ด้านหลังให้สุดชีวิต ด้านหลังนี่เป็นอะไรที่แบบ ชอบมามากเลยพวกมอมมี่เนี่ย เฮือกระตุก เล่นไปกระตุกไปนี่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะเวลากระตุก ไอ้กูก็ตกใจนึกว่ามอมมี่มา อ่า การกระตุกของเกม Xshot นะฮะหรือการแหลกอ่ะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนกระตุกอ่ะตัวเราจะวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมแบบ วิ่งแบบไร้เป้าหมายฮะแล้วก็จะวิ่งตามกำแพงนะฮะแล้วก็พวกพวกที่มันคิดว่าเฮ้ยมันเป็นตัวคนก็จะยิงแบบเปลืองกระสุนนะฮะ ออกมาดิ อยู่ด้านล่าง ตัวนั้นก็ตัวฟรีมั้ง อยู่ไหนของมัน อยู่นี่เหรอไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหลบโอ้โหไอ้เหี้ยเหี้ยโต โอ้ยเหี้ยเผลอไม่ได้เลยว่าแล้วไอ้เหี้ยมันต้องไม่เล่นอย่างนี้ เผลอไม่ได้แบบนี้ ไอ้เหี้ยปืนหมดอู้โจ๊ะโอ้โหแม่งโดนดักอีก โอเคนะฮะ เราจะเอาจริงแล้วนะฮะตอนนี้ นี่เนียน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 เหรอไอ้สัตว์ ไม่ได้แดก โอ้กระตุก โอ้ยล่องหน ล่องหนนี่ต้องใช้สมาธิใช้ใช้สมาธิมึงอยู่นี่นี่เองไม่ต้องมาเนียนอะไรเดี๋ยวกูจะตบปากฉีก อ่าเฮือวับ เออวับเลยเมื่อกี้อือเนียนเหรออ่าเอา อยู่นี่เหรอ แหมตัวฟรีตัวแจกแต้ม ของฟรีนี่หายาก อ่านั่นไงนั่นไงนั่นไงเลือดห้าพันห้าแหมแหมแหมยิงประมาณสักหกเจ็ดนัดนี่ก็เหลือเฟือแล้วไอตัวนี้นี่ไอล่องหนนี่ ยิงอัดเต็มเต็มลดทีละพันสี่ ลานโล่งอย่างนี้คงไม่มีมัมมี่ตัวไหนหรอก อ่าแล้วก็วิ่งวิ่งอย่างกับมีดหมูนะท่านผู้ชมลันลานะฮะแต่พอเป็นมัมมี่นี่ก็ อยู่กับสองตัวพ่อแม่พี่น้อง อ้าวอ้าวตัวแจกแต้มนี่เอง thank you ไหน ได้ยินแต่เสียง เว่เว่ อยู่ไหน อยู่ไหนเอาเหี้ยโดนยิง เฮ้ยคนละตัวมันไม่ใช่ล่องหนมันเป็นฟาโรห์ จงออกมาซะ ไอ้ล่องหน ตอนนี้ข้าล่าเจ้าอยู่จงมอบตัวซะ ไม่อยู่ หลบแน่นอนเลยแบบนี้ เนียนไม่ก็เนียน ถ้ามัน แอแอแอไม่ขึ้นนะเห็นไหมไม่ขึ้น ไม่เนียนไม่เนียนไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยล่องหนยังไงไม่ขึ้นเปิดตัวเคเหรอฮะ เปิดตัวเคเหรอเปิดตัวเคเหรอ อ่าตัวแจกแต้มของฟรี ของฟรีนี่กูชอบคนอื่นเขาชอบมาแย่งกูอีก อะไรเนี่ยฮะมาแย่งกูเหรอ โอ้ <laughs> เอาคนใช้ตัวล่องอันนั้นนั่นนั่นไม่ไม่อะไรเนี่ยโอ้โหไม่ขึ้นกูเห็นแล้วว่ามึง กูเองไอ้สัสกู กู กู กูเอง
เฮ้ยพูดไม่ได้วะเนี่ยเสียงมันเบาวะ
กูเองอย่า กูเอง จำกูไม่ได้หรือเพื่อน
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เสียงเสียงชัดไหมเสียงชัดไหม
ชัดดีชัด
อ๋อชัดใช่ไหมเป็นเพื่อนกันไหม
ก็ก็กูนี่แหละเพื่อนมึง
ไม่มาอยู่เพื่อนไหม
ฮะ
มาอยู่เป็นเพื่อนไหม
กูไม่กูแค่เกม โอเคนะเราก็ เราก็เจอเพื่อนนะฮะ เพื่อน เพื่อนอาคาเมะ ไอ้เหี้ยจำกูไม่ได้ ต้องให้กูเปิดใหม่ โอ้ เพื่อนกู โอเคแล้วเราจะมาแจก Guardian ฮะโปรโมชั่นร้อยห้าสิบนะฮะ เอาให้คุ้ม เอาให้จุก เอาให้ฟรีเลยฮะตอนนี้ โอ้โห รู้สึกเสียวหลังนะฮะ โอเค โปรโมชั่นร้อยห้าสิบนะฮะ อย่าลืมไปเติมด้วยนะครับ ปืน เอ่อ Bazooka Bug นั่นเองนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ Bazooka Bug มันเป็นปืน เอ่อ เครซี่ เครซี่วิว เครซี่พิว วิว วิม นี่นะฮะ เอ่อ W W เอ้ย W เวน เออ กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะ เฮ้ย แต่ฟาโรห์มีสองตัว เมื่อกี้ เมื่อกี้มันอยู่ใน ไหนวะ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหน อยู่ในท่อหรือ แต่ละปืนมันมีเทคนิคเล่นอยู่นะฮะ แล้วแต่ขึ้นกับคุณว่าจะเล่นเป็นไหม เล่นเป็นไหมเฮ้ออะไรฟาโล เลือดเยอะมาท้ากู โปรโมชั่นร้อยห้าสิบเอาให้คุ้ม หายไปดิมึง <laughs> ฆ่าไปกี่ตัววะนี่สิบเอ็ดตัว จุกเต็มเต็มหลัง เต็มเต็มหลัง อีกสามนัด สอง สาม ห้านัดนะครับ สี่ลู สี่ลูนัดละสี่ร้อย บวกอีกสามเท่าไหร่พัน พันสี่พันแปดอัดเต็มเต็มอัดเต็มเต็ม กราเดียน โอ้โห นี่มันโปรแล้ว แบบนี้ What the อ้าว วัด อ๋อมันหลุดนี่เอง อะไรอะไรมึงทำอะไร
เพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยผม อีเกม ยังไม่เข็ดอีกร้อยห้าสิบกูเหลือต้องเจ็ดวันน่ะ จะเอาอะไรมากมาย
มึงชนะไงใช่ไหม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า เออเออโอเคนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผมคิส Star K.mer นะฮะ เอ่อ เอ่อ ไม่รู้พูดอะไรดีนะ ตอนจบคลิปนี้มันเออเออแอกแอกไงไม่รู้อะโอเค จบแบบนี้แล้วกันนะบ๊ายบาย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า โจโจโอ้โอเดสอี หากพวกคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ผมมีแฟนเพจมานานแล้วนะ อย่าลืมไปกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ